วชค่ะ
มางานบวชมากินข้าวค่ะกินข้าวแล้วก็สิไปไป อุปสมบทต่อนะคะบัดนี้พี่น้อง กินข้าวนำกันจ้า
เดี๋ยวหาจานเป้าเดี๋ยว ไปให้เขาไปหามา
กินข้าวนำกันจ้า
เอาลงแล้ว
เออ เอามาอีกเนี่ยผลของหวาน <laughs> มากินข้าวมากินของหวาน
กินแล้วนะยังยังสิกิน
อาหารเยอะแยะเลยจ้า ได้เลยค่ะ
ไปบวช
มีกล้วยบวชชี
ไปรถน้ำแม่
คนคนสวยกับมากินข้าว
เวลาเขาเรียกกันไทย
กินข้าวนำกันจ้า
ตัวข้าเจ้ามาเยอะตัวข้าเจ้า นั่นแม่เบ้าเอาบ่ เบ้าเบ้าข้าเจ้ามา เอาข้าเจ้า
โอ้นี่เดี๋ยวนี้
เอาตักตักมันหันคนละ หันบ่ หน่อยเดียวกับพ่อสันนะ
ไผ่ไม่ไผ่เติมไข่ดาว
ผู้ใดเติมบ่ค่ะ
ก็ไม่ได้ซ้ำค่ะ
กินข้าวจ้ากินข้าว กินข้าว กินข้าวแล้วก็สิได้ไปบวชต่อจ้าพี่น้องบ้านสิไปบุญเอาไปอุปสมบท
มันปวดตั้งแต่
เดี๋ยวรุ่นเลย
จ้า ผู้ดอง
ไปบวชอยู่ที่วัดบันดอน
จำนี่บอกผู้ดอง
คนสวยเบิ่งกล้องเลยคนคนสวยคนสวยสองสวย
จำผู้ดอง
นิด
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
สวยตลอดกาล ขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อเอาบุญน้ำกันค่ะพี่น้องขอบคุณมากนะคะ
แม่เป็นผู้บอก มา